ก้อยปลานิล นี่ข่าคาวซื่อๆติบ่
อิหยัง
เจ้าข่าคาวอ่ะ
บ่แล้ว
เฮ็ดเลยวะนี่ บ่ได้ลวกบ่
ก็ลวกแล้วเนาะ
ก้อยปลานีลใส่หอย
หอยอย่างนี้ บ่กล้าเฮ็ดแฮง ปลาบ่สด
ปลาจากฟรีเซอร์
จิ้มแม่
อันนี้ก็ซอยเรียบร้อยละ หอม มีเผ็ด ครบ
หมุนมาจังซี้ มันจังแจ้ง มันจะบังเงาตัวเอง มันแจ้ง
เผ็ด ผักหอม ผักหอมลาบ แล้วก็มีหยังอันนี้ มะนาว แล้วก็ใบอิหยังก็ใบขี้หูด นี่แม่นคั้นน้ำออกก่อนได้นี่เด้อ กำลังคั้นน้ำมันออก น้ำนาวบีบใส่แล้วก็คั้น คั้นแล้วก็บีบน้ำออก ก่อนสิเอาไปลวก แม่นบ่เมีย ฮะ
เอาน้ำ คนเขาเจ้าเอาน้ำมันไปออก เขาบอก คาว คาวบ่มัก
หอยปังวะ
บ่ หอยปากกว้าง
หอยปากกว้าง หอย เอาตาออกก่อนเด้อ เขาเจ้า
เจ้ากินได้ แต่เขาต้องเอาอันให้
มันเบื่อบ่แม่นวะ ตา หอยปากกว้างตัวใหญ่ จากฟรีเซอร์เด้อ บ่ได้ไปงมจากหนองเด้ เอามาใส่ให้เบิ่งดู ตัวใหญ่ใช่ปะ โอ้ ใหญ่เลยเด้ มีแต่หัวเลยนี่ เห็นบ่นะ หัวอะไรนะ ใหญ่เลย
อันนี้สีดอน
อันไหนละเท่าไหร่ก็
ตัวนี้ตัวดอน
เออหอยบ่คือกันว่ะ ดอนกับดำนี่ต่างกันเด้พี่ เออสองตัวบ่คือกันหอยนะ
มันมีแบบสองแบบ
หอยนี่มันอยู่นำทุ่งนาแน่เนาะแม่นบ่
กับต้นข้าว
บ่แม่นหอยเชอรี่ว่ามันกินต้นข้าวนี่
กะเซอรี่ล่ะนี่นะ
ฮะนี่ว่าหอยเชอรี่
กะเซอรี่ล่ะเนี่ยหอยปังบ่ได้หลายปานนี้เนาะหอยปัง
หัวบักใหญ่นึกว่ามันหอยปังเว้ย
บ่ หอยปังสิมาใหญ่ เซอรี่ล่ะใหญ่
ฮะ
เซอรี่ล่ะใหญ่กว่าหอยปัง
แม่นซะบ่
เดี๋ยว
อุ๊ย นึกว่าหอยปังหน่วยใหญ่แล้ว
ใหญ่บางอันนะแต่ว่าเซอรี่มันสิใหญ่ก่อนแล้วมันก็หลายก่อนอีกหอยปังมันน้อย
แพร่พันธุ์หลายว่าเพิ่นนี่
มันแพร่ไวก่อน มันอยู่จังใดก็ได้เบิดหอยอันนี้ หอยปังหันอยู่น้ำอันนั้นน้ำเปื้อนหลายมันก็บ่อยู่
ล้างเรียบร้อยแล้วหอย ได้ซ้ำนี่แหละหอยที่ คิงล้างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็สิลวกหอย หอยลูกตัวใหญ่ๆ นี่เป็นปลา กำลังสิลวกข่าน้ำมะนาวแล้วก็ต้องได้ลวกตื่มอีก
บางเทื่อบ่ทาแป้งก็เป็นนะ
อันนี้เป็น ผัก หอมเตรียมไว้มีผักบัว ผักหอมลาบหมักเผ็ด หมักนาว ผักหอมป้อมแล้วก็ ใบขี้หูด ครบเครื่องอยู่ในนี้ ที่จะ ซอยไว้เรียบร้อยไปละ เตรียมจะเอาลง มีผักสะระแหน่นี่นะ นี่ หม้อน้ำฮ้อนละ ฮ้อนละฮ้อนละ เดี๋ยวทานายสร้างมาก่อน หาแม่ครัวมา ขึ้น ปลานิลเด้อนี่เด้อก้อยปลานิล
เบิ่งดูนี่มันส้ม
ใส่จักเปียงคือจนแข็งเลย
อ๋อเสียหน่อยหนึงหั่นแหละ
ข่าบักนาวแล้วแล้วก็ยังมาลวกอีกเด้อนี่เด้อนี่ เพราะว่าบ่กล้ากินดิบ โอ้ แข็งเลย
ก้อยบ่คือไผเด้
ปลาฟรีเซอร์เด้อนี่เด้อ
ก้อยสุก
บ่ได้แม่น มัน
สิลวกหอยไป
ลวกหอย แต่ว่าเอาหัวสิไคใส่แล้วก็ลวกหอย ข่าคาว
น้ำมะนาวมีอยู่นะ
น้ำบักนาวก็ใส่แล้ว คั้นน้ำบักนาวแล้ว แต่ว่าก็ยังมีหัวสิไคเอาลงไปหม้อนี่พร้อม เพื่อจะฆ่าคาวมัน ว่า ฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อ นี่มีหยังไง
ข่าบด
ข่าบด ใส่ข่า ข่าบดไว้ แล้วเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ฟรีเซอร์ไว้ ก้อยปลานิลใส่หอย
บ่ใส่ปลาแดกเนาะ มื้อนี้เอาน้ำปลาเอา
บ่ใส่เลย มันคันคอ บางคนเขาเจ้าเอาปลาแดกเด้อ แต่ว่าทางนี้กินปลาแดกมันคันคอ มื้อวานมื้อก่อนนี่ กินตำบักหุ่ง
โดนหลายสิแข็ง
ข้าวคั่ว ใส่หลายบ่ข้าวคั่วนี่ ใส่ประมาณบ่วงหนึ่งว่ะ
โอ้โห ก็เอา
เผ็ดลง
เผ็ดกับใบขี้หูด อู้ หอมใบขี้หูด น้ำลายแตกเลยเว้ย ทาหัวหอยก่อน ปลาซิมุน ทาหัวหอย
อ่ะ มันสุกแล้วมั้ง
แน่นๆ ให้ตัวมันแน่นๆ จัง
มีขิงบ่เนาะ
ฮะ
ใส่ขิงในหม้อเฮาในนี่ ข่า ข่า ข่า
ข่า
ข่า
บ่คาวปานใด
อ่ะ ได้แล้วล่ะ มันตั้นแล้ว มันอยู่บ้านนี่หอยไม้เสียบๆแหย่หางมดแดง
แต่ว่าเรื่องซิดนี่กินบ่ได้เลย กินปึ๊บนี่วินหัวเราเลย
มันบ่แม่นของดิบเว้ย ของดิบเพิ่นก็กินได้นะ
บ่ เราบ่ถือกับหอย อืม
ถ้ามันเย็นน้อยหนึ่ง
เดี๋ยวสิซอยมัน
ซอยหอย
มันฮ้อนเว้ย
เนาะ ปิ้งหอย หอยอันนี้ว่าเขาจะต้มขาย อยู่อัน ปลาสวงเราต้มขายนะแม่นบ่
บ่ประสวงต้มไข่เราขายอันเรานั้นหอย อันนั้นก็เอิ้นหอยอิหยังก็หอยปัง เจ้าบ่ขายดอกหอยเชอรี่นี่เชอรี่นี่มีแต่ต้มปิ้งเอา มีแต่ปิ้งขายหอยเชอรี่นะ คนบ่ค่อยนิยมกินอันนั้น ต้มมันบ่หอม ปิ้งมันหอม ฮ้อน
ซื้อเมืองนอกอีกเนาะหอยอันนี้ก็ได้ เซอรี่เพราะว่า
เพราะมันมาแต่บ่อนอื่นมันบ่ได้มาแต่เมืองลาวเมืองไทย มันบ่แม่นหอยบ้านเราเว้ย หอยนำเข้าพุ่นเดะนี่นะ
จากนอก
อืม หอยนำเข้าจากประเทศนอกนี่ ธรรมดา
สมพอใส่ชื่อว่าเชอรี่
อืม ข้อยลืมมื้อนั้นข้อยเว้าให้เจ้าฟังว่ามาแต่ไสเกาะ
โอ้เด้
ข้อยเว้ามื้อนั้นหั้น
ซอยหอยเชอรี่ก้อย หอยเชอรี่ใส่ปลานิล หอยนำเข้า หอยกินข้าวเนาะเขาเจ้าเอิ้นผิด
บ่แต่ว่าบ้านเราเอิ้นหอยปากกว้างเลยปากมันกว้างกว้าง
บ่แม่นหอยโข่งหั่นวะนี่
บ่หอยปากกว้าง มีสองชื่อ
เอ้า อยู่บ้านเรามีหอยโข่งในนำทุ่งนา
บ่โอ้ยหอยโข่งก็หอยโข่งเนาะหอยโข่งมันก็หอม อันนี้หอยนำเข้า ใจบ่เบิดเดี๋ยวนี้ ใจนี่ก็ได้ ได้ลวกแล้วตัวน้อยๆนึง
บ่ให้นำบ่
บ่ ยามเอาเด้อ อยากเข้า
เอาที่กินข้าวหรือยังนี่
พอได้กินแซนด์วิชกับอ้าย
โอ้สมพรนะ
แล้วก็กินน้ำมะเกี้ยง เดี๋ยวสิคั่วไข่พวกผมป้าใส่แต่หนึ่งเลยว่ะเดี๋ยวดิ
เอ้าจะชงให้ยังหน่อยเดียวนึง
แบบนี้
ได้สำนีละหอย หอยแตะหนึ่งแตะเท่าไหร่วะ
4 ดอล
แตะหนึ่ง4 ดอลบ่มีปลายวะ
ก็4 ดอลปลายหั่นแหละ
4 ดอลปลายไล่เอาเด้อพี่น้องเด้อแตะหนึ่ง4 ดอลปลาย ดอลหนึ่ง27 ดอลตกอยู่เท่าไหร่วะไล่เอา
เอียงดอลหนึ่ง27 ดอล
ดอลหนึ่ง27 บาท เป็นเงินไทยเอาผิด4 ดอล99ตกเป็นเงินไทยก็ว่ามันหลักพันพุ่นดอลหนึ่ง ดอลหนึ่ง27 ดอล27 บาท ดอลหนึ่ง27 บาท 2 ดอล54 100ปลาย นับหน่วยก็ได้100กว่าบาทหอมลงหิวข้าวแล้ว กินหอมแล้ว เป็นแต่แซ่บจังบัดนี้หน้าตาออกมา
ข้าวคั่วน้อยเนาะ เดี๋ยวขอข้าวคั่วอีกหน่อยนึงก่อน
ใส่หลายมันขมเด้อครอบครัวนี่
บ่ขมบ่ขม
อันนั้นบ่เผ็ดบ่แม่นวะ
เอาอันนี้ก็แถม
แถมมาซั่นเผ็ดผงข้าวคั่วแถมอีก มันบ่หลายโอ้ยมันถือกินแล้วเด้นี่สงสัยหิวละเป็นตาแล้วเป็นตาแซ่บละมาเด้อมาเด้อผู้ใดบ้านได้กินข้าวสวย
ลวกมักลิ้นไหมบัดนี้
กล้วยหอย กับใส่ปลานิลปลานิลก็
ก้อยปลานีลใส่หัวหอย
แซ่บบ่ เป็นจั่งใด
ค่ะ
ซิมซิมซิม
ยังอยากจางบ่
ซิม
ชิมไหม บ่ ชิม
นี่เนาะมา
จางบ่
เฮ้ยครับ น้ำปลาใส่หน่อยหนึ่งนะ
ส้มคักเนาะ อีกน้อยหนึ่งพอบ่ได้ใส่เกลือใส่อย่างนี้ อยากบอกว่าอร่อยเหลือเกิน ป้าคันมีไข่หมดคักเลยนี่
เต็มเลย
เนาะ โอ้ไข่หมดใส่คักเลยนี่
สิไปหาเอาไข่มดแดงมาอีก
ให้หากับบ่มีแล้วตอนนี้ มีหอยให้กินกับบุญละ
มาเด้อพี่น้อง ตอนนี้แม่น ตักแล้วนี่ตักแล้ว กินข้าวสวยนำกัน ก้อยปลานิลใส่หัวหอย หัวหอยอันเชอรี่ แซ่บๆเลยมื้อนี้
โอ้ย เอาเผ็ดได้มาเสียบใส่ สองสามหน่วยถ่ายให้